อะไรยังไม่อวยพรเลยเหรอ อ่าอวยพรอวยพรอวยพร
เป็นบุญมากได้คนแรกค่ะ
อ่า
เค้กมากไปนะเนี่ยปีนี้
เบาเบาๆดีแล้ว
เอายาดมด้วย
ขอให้โรงไฟฟ้าจงเจริญ
เฮ้
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าของลงกล่องมันอยู่ที่ตู้เย็น ไปกลับสองชั่วโมง โอเคครับ
โอ้ยนาวเท่มากเลยเนี่ยสัญลักษณ์โรงไฟฟ้า thank you thank you
ลงกล่องน้อยใจว่ะ กระทงเลย
ลงกล่องก็ทำเป็นกระทง
ขอบคุณและขอบใจทุกคน สงสัยอย่างเดียว อันไหนดูแพงสุด ขอกลับบ้าน
อ่ะมองกล้องมาหน่อยจ้ามองกล้องหน่อยจ้ามองกล้อง
หวานเนี่ย